น้ำมูกไหลเป็นแบบภูมิแพ้เนาะมา มันให้แคปไงวะ เอา ใบเขียวนะจ๊ะดูก่อนใบเขียว ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะหิวมาก ใบเขียวนะจ๊ะ ก็จะชอบเลยคือ43นะคะแล้วก็45 41นะคะจะมี47แล้วก็51 50 3ตัว431นะจ๊ะ อันนี้สายด่วนมีแค่นี้จ้ะ ใครแคปสายด่วนแล้วพิมพ์คำว่า รวย <coughs> ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะแม่ๆก็ตามนี้ได้เลย ใครแคปแล้วพิมพ์รวยค่ะ โอเคใครสนใจสั่งซื้อสินค้าเจนุกสั่งได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ